DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ปิดท้าย playlist กันนะคะ คุณผู้ฟัง 4โมงเย็นอีก 20 นาทีด้วยไข่พะโล้ค่ะ ก่อนหน้านั้นคือเข้าสังคมอันดับที่ 14 สำหรับ playlist of the week นะคะ แล้วมาต่อกันที่เสนอตัว Dynamite BTS เพราะว่าวันนี้ก็คุยกับกวงว่า เขาก็จัดอันดับอะเนาะ
ครับ
จัดอันดับว่าแบบ YouTube ว่าใครK-pop ที่ถูกเล่นมากที่สุด
ครับ
ก็เห็นชื่ออยู่เนี่ย BTS สลับกับ Blackpink
อืม
Blackpink ก็เป็น Blackpink มีบางเพลงเป็น2เวอร์ชัน แล้วก็มีสมาชิก Blackpink ที่ออกซิงเกิลเดี่ยว
ครับ
<coughs> ใช่ไหม ของตัวเอง วนอยู่เนี่ย คือแบบ10กว่าอันดับเกือบ20อันดับวนชื่ออยู่เนี่ย แต่ก็มีวงอื่นที่เข้ามาอยู่ใน20อันดับด้วยนะคะไม่ใช่ไม่มีนะ แต่หมายถึงว่าในช่วงที่ผ่านมา BTS นี่ก็ซัดไปกี่อันดับไม่รู้อะ อันดับหนึ่งด้วย ของเขาก็แรงจริง
ครับ
นี่ขนาดตอนนี้พักเข้ากรมนะ
จริง
นี่ขนาดตอนนี้พักเข้ากรมนะ แต่เวลามีรูปปล่อยออกมานะ คนเราเราก็รักของเราเนาะเราก็ชอบของเราเขาก็มีความรอ แล้วก็ล่าสุดลิซ่า <coughs> คนก็คงรอ
ครับ อืม
ใช่ไหมคะ
จริง
พอปล่อยออกมาอีกภาพแล้ว ก็รอติดตามกันดูกันต่อไปนะคะ อันนั้นก็เป็นแวดวงของเพลงมันก็ต้องสนใจกันบ้างถูกไหมเพราะก็เชื่อว่าสงกรานต์นี้จะได้ยินเพลงเกาหลี
ครับ อืม
เพลงไทยที่ออกมาในช่วงอีเวนต์หรือแบบเอามาเปิดให้มันจังหวะแบบคึกครื้นคึกคักที่จะเล่นสงกรานต์กันสำหรับคนที่จะออกไปส่วนใครที่บ้านอยู่ใกล้ๆกับที่เล่นสงกรานต์ บางทีจอยไม่ไหวจริงๆบ้านกระจกร้าวอ่ะก็เห็นใจทุกฝ่าย
อาจริง
อันนี้ก็น่าเห็นใจคนที่บ้านเขาอยู่ติดอันนั้นแล้วบางคนเขาแบบเขาอยากนอนอ่ะ มันนอนไม่ได้อ่ะแต่ว่ามันก็เหมือนกับเป็นช่วงที่จะต้องยอมรับอ่ะเนาะ หรือว่าไม่จำเป็น ถ้าเราบอกนิติที่ตึก แล้วทำอะไรได้อ่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ปะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะถ้าเราต้องอยู่ตรงนั้นเราจะต้องทำยังไง ช่วงสงกรานต์ย้ายไปนอนที่อื่น
ใช่ หรือจอยไปเลย
ระหว่างจอยไปเลยหรือใส่ earplug หรือย้ายไปนอนที่อื่น แต่เขาไม่ได้จ่ายเงินให้เราไปซื้อโรงแรมอื่นนอนนี่นะ
ก็ใช่
เนาะ ก็รักษาสุขภาพก็แล้วกันนะคะอะไรที่ช่วยทำให้ปกป้องความปลอดภัยของร่างกายและจิตใจคุณได้ก็ทำและแน่นอนก็ดูแลลูกบ้านกันไปนะคะเพราะว่าเราก็ถามแล้วว่าหยุดสงกรานต์เนี่ยเขามีแผนทำอะไรกันบ้างคุณผู้ฟังก็บอกว่า13ไปวัดน่ะ
อืม
14ไปดูหลานม่า
เยี่ยม
แล้วก็นอน15 16จะไปเดินห้างที่มีรถไฟฟ้าผ่าน เพราะว่าจะเดินห้างให้ได้วันละ19,000คุณผู้ฟังอ้อมเคยมีโปรเจกต์นี้
อืม
เดินห้าง19,000เชื่อไหมตั้งแต่วันที่อ้อมคิดโปรเจกต์นี้กับเพื่อน
ครับ
อ้อมป่วยทุกวีค
อืม
ที่พี่โกจำได้ป่ะที่อ้อมบอกว่าอ้อมจะไปข้างนอกอยู่แล้วอ่ะคุณผู้ฟัง บางทีกำลังเราคิดอะไรเราไม่ต้องพูดออกมาก็ได้เพราะบางทีพอพูดอะแล้วมันไม่ค่อยได้ทำบางคนบอกว่าเนี่ยเชื่อเรื่องอะไรอีกแล้วไม่รู้
อืม
ว่าฉันเจอมาแล้ว3 วีคฉันก็ไม่มีอะไรจะเสียแต่ถ้าไปทำได้นะคะเดินในห้างมันทำได้นะไม่ใช่ไปเดินเอื้อระเหยด้วยมันจะต้องมี speed ที่พอดีถูกปะ
ครับ
คือเดินเอื้อระเหยอ่ะมันก็ได้อย่างน้อยมันได้ขยับตัวแต่ถ้ามันมี speed ในระดับหนึ่งมันจะกึ่งออกกำลังกายไหม
ใช่ครับ
และห้างมันจะเย็นไงแต่ถ้าไปในตอนที่แบบคนเริ่มเยอะไปเดินเยอะๆอย่างนั้นก็อาจจะลำบากกันนิดนึงนะคะเพราะคนก็คงมุ่งไปห้างกันทั่ว
ใช่
น่าจะห้างน่าจะล้นป่ะ
น่าจะ
น่าจะล้นทั้งจอดรถเล่นแล้วก็ยังจะไปจอดรถหาข้าวกินเพราะของกินในห้างวันนั้นน่ะ
ไปตากแอร์
ใครจะไปจองไว้นิดนึงนะคะร้านอาหารคิดว่าคนน่าจะแน่นไม่ได้ขู่นะแบบมันหายากจริงนะคะในขณะที่บางคนก็ สงกรานต์นี้มีแผนจัดเก็บบ้านและเคลียร์กองหนังสือที่ซื้อมาแล้วไม่ได้อ่าน เข้าใจทุกอย่างเลย ค้างกี่เล่มดีกว่า นี่นัดเพื่อนเอามาส่งด้วย
ครับ
เพื่อนสอยงานสัปดาห์นี้มาให้
อา
นี่ไม่กล้าถามเลยว่าที่สอยมาน่ะกี่เล่ม
อืม
กี่ชุด ฆาตกรรมสืบสวน พี่ข่วง เราก็ดองกันน่ะ
อืม
เพราะว่าเวลาอ่านหนังสือมันต้องมีเขาเรียกมีจังหวะ
ใช่
พอมันมีจังหวะเนี่ยมันจะดำดิ่ง
มันต้องทิ้งตัว
แต่พอมันไม่มีจังหวะ
อืม
เปิดไว้คาอยู่ตรงนั้นเราก็ไม่รอดป่ะ
ใช่ครับ
นะคะแต่ถ้าไหวใครไหวไปก่อนซื้อเก็บเข้าใจซื้อหนังสือเก็บมันโอเคนะ
ใช่
แล้วว่าซื้อหนังสือเก็บโอเคแล้วหนังสืออย่างน้อยที่สุดอะเราอ่านมันมีประโยชน์แหละ
ถูก
เราเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขาบอกว่าในแบบที่เขาไปทำแบบสำรวจน่ะ ตอนนี้ผู้ใหญ่ อ่านอีบุ๊ก
อืม
สาเหตุที่ผู้ใหญ่อ่านอีบุ๊กรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะ
มันยืดขนาดตัวหนังสือได้มันข่ยายได้เพราะฉะนั้นเขาจะสบายตากว่า
อาใช อืมใช่ๆๆ
แต่ในขณะที่ไม่น่าเชื่อนะคะเขาบอกว่าเด็กอะ เด็กกว่ากลับมาอ่านหนังสือที่เป็นเล่ม
อืม
เริ่มรู้สึกถึง feel ของการหยิบจับ
อา
อันเนี้ยมันก็อีกแบบหนึ่ง
คลาสสิก อืม
นะคะก็หวังใจว่าราคากระดาษจะไม่ขึ้นสูง
ใช่
จะได้ไม่ทำให้ราคาหนังสือมันสูงเพราะว่าค่าครองชีพอย่างอื่นมันก็สูงแหละ แล้วพอหนังสือมันแพงอ่ะมันไปไม่ถึง
ใช่ครับ
นะคะอ่ะก็นี่ก็เป็น plan ของคุณผู้ฟังบางคนที่อาจจะไม่ได้ออกไปเล่นสงกรานต์อะไรเงี้ยหรือแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองอ่ะตอนที่เราพูดถึงเรื่องของ นั่งรถกระบะแล้วเล่นน้ำ
ครับ
คุณผู้ฟังบอกว่าเคยนั่งหลังกระบะขนาดรถติดๆนะคะจังหวะก้มลงไปตักน้ำตรงก้นถังพอดีพอรถขยับตัวตัวไหลลงไปที่พื้นถนนเย็บไป 8 เข็ม
อุ๊ย โอ้โฮ
เห็นไหมคล้ายๆที่อำบอกพี่ขวงบ้าง
อืม
สิ่งนี้เกิดขึ้นได้คุณผู้ฟังโชคดีมากเลยนะคะคือโชคดีที่ ถ้าหัวมันไปแตกแต่ในขณะเดียวกันฟันเฟินแล้วก็สมองเป็นอะไรขึ้นมาคุณผู้ฟัง
อืม อืม
แล้วรถไม่ทับอ่ะคุณโชคดีมากคุณยังมีโชคอยู่ก็ให้คุณได้ใช้ชีวิตใช้ให้ดีนะ
ใช่ อือหือ
จำนวนหนึ่งวางแผนนอนอยู่บ้าน
อืม
จำนวนไม่น้อยเลยที่จะวางแผนนอน
ใช่ครับ ใช่
และบางคนต่างจังหวัดวางแผนจะกลับกรุงเทพ
อืม
เพื่อมาอยู่กับครอบครัวนะคะ แหมมีบอกว่าบางครั้งไปห้างยังเจอแอร์ร้อนเลย
เอาจริงนะช่วงนี้มีนะ
จริงเหรอมีห้างแอร์ร้อนด้วยเหรอ
มันเอาไม่อยู่นะครับมันเอาไม่อยู่
เอาเหรอมีห้างแอร์ร้อนด้วยเหรอ
อากาศมันร้อนมากอืม
โถโถโถอ่ะขอให้ไปห้างช่วงแอร์เย็นนะคะแต่ไม่ต้องถึงขั้นใส่เสื้อหนาวขอให้ทุกคนมีแผนที่ทำได้จริงเพราะหลายครั้งแผนเป็นแค่แผนปฏิบัติจริงไม่ได้เพราะอะไร ขี้เกียจออกว่ะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น ประกันติดโล่โบรกเกอร์ โดยเงินติดล้อ โทร 1501 และออสเทคอาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love
อังคารนี้เจอกันกับอุ๋มอิ๋มคนเห็นผีนะคะคุณผู้ฟังวันที่16เมษายน หวยก็ออกถูกป่ะหวยออกผีจะออกไหมไม่มีใครบอกได้อังคารเจอกัน 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มกับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวประกันหมดโทร1501ประกันติดโล่โบรกเกอร์โดยเงินติดล้อบริการด้วยใจตั้งแต่ขายยันเคลมออสเทคซูเปอร์ฟู้ดอาหารสุนัขและแมวมีเนื้อสด grain free superfood slow carb หรือ complex carb นึกถึงออสเทคค่ะ
อังคารคลุมโปง X